สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาที่วัดจวนเนาะ ตำบลท่าฉนวน อำเภอมโนรมย์ จังหวัดชัยนาท เป็นงานสงกรานต์ สมัยก่อน ก็เป็นถิ่นของเรานะทุกคน ห่างจากนี้ไปทางทิศ ใต้เนาะก็จะเป็นวัดใหญ่ ไปดูลูกหลานเล่นสงกรานต์กันทุกคน เตะกันไหม เออเออ
ลูกทะเลผ่านความเหงามาเยือน ก็ยังเตือนว่าทะเลจะวิกฤต ใต้ทะเลต้องล้มตายหลายชีวิตเพราะคนผิดลมทำลายน้ำชายฝั่งทำทะเลให้คงเป็นทะเล เดินทะเลด้วยแนวปะการัง โลกทะเลจะได้ดูไม่น่าชังโลกมนุษย์ก็จะยังคงนั่ง
เออเออ เออ เที่ยวทะเลกันไหม เออเออ โรงทานนะทุกคน เขาทำมาแจกกัน เออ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  ไปเที่ยวทะเลกันไหม แถวนี้เขาจะขายนะทุกคน <laughs> อ๋อตรงโน้นโรงทานเหมือนกัน อันนี้ขาย
ขอบคุณ
โน่นรถแห่รถแห่
ปีหน้าฟ้าใหม่พบกับรุ่งฟ้ากินิเชิญใหม่
อ้าวจบซะแล้วทุกคนจบซะแล้วไปดูรถแห่ในภาคกลางกันทุกคน ว่าเป็นยังไง เรามาช้าไป <laughs> สมัยก่อนตรงโน้นน่ะจะเป็นโรงลิเกนะทุกคนโรงลิเกมาตรฐาน นี่รถแห่ภาคกลาง หลานๆก็จะเล่นยังเล่นสงกรานต์กันสนุกสนานทุกคนมีน้ำพุ เนี่ยประเทศไทยมันน่าอยู่อย่างเงี้ยทุกคน น่าอยู่มาก ไปตรงไหนก็มีแต่ happy and สุข นี่เห็นไหม รถลำโพงลงมาแล้ว ต้นโพต้นนี้อายุ100 ปีนะทุกคนตั้งแต่เราเด็กๆ ต้นโพตรงนี้เราก็จะมีโรงลิเกอยู่ตรงนั้น วัดจวนก็มีอายุเป็นร้อยปีนะทุกคน และตอนนี้ก็เป็นที่ตั้งอำเภอมโนรมย์ แต่โบราณนะทุกคน และตรงนี้ก็เป็นจุดที่เกิดควายเหล็กเป็นจุดแรกของประเทศไทยนะ โรงงานอยู่ริมแม่น้ำหนึ่งโรงงานแล้วก็มีอีกโรงงานอยู่ตรงนั้น ช่างเติบ เราจะเรียกเขาว่าอา นี่วัดจวนวัดจวนเห็นไหมทุกคน แล้วก็เรามาบิณฑบาตก็จะมีท่าเรืออยู่ตรงเนี้ยแถวๆนี้ทุกคน ตรงไหนนะแถวๆนี้แหละทุกคนจำไม่ค่อยได้ละ ถนนนี้ก็จะไปเลาะแม่น้ำไปเรื่อยไปวัดใหญ่วัด ศิลาดานนั่นทางโน้นน่ะอันนี้คือวัดใหญ่นะทุกคน อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นสังคมโบราณมาเป็นร้อยปี พันปีแล้วทุกคน สังคมก็พัฒนามาเรื่อยเนาะ EP ที่เราทำเลาะแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็ผ่านมาแล้ว พาทุกคนมาดูแล้วเนาะ แต่ครั้งนี้ก็พามาเนื่องในโอกาสเทศกาลสงกรานต์เนาะ ทุกคนเห็นไหม เนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยา เราน่ะลูกเจ้าพระยานะทุกคน ว่ายน้ำโดยที่ไม่ต้องมีใครฝึก ไปเล่นป๋อมแปมป๋อมแปมกับเพื่อนนะ แล้วก็ว่ายเป็นเองอะทุกคน อันนี้เป็น ร้านค้าเดิมนะทุกคนบันเฟียมเห็นไหม ถิ่นเรานะถิ่นเรา <laughs> เขาเรียกตลาดใหญ่ทุกคน ถิ่นเรา ริมแม่น้ำเจ้าพระยาตลาดจะเป็นลักษณะแบบนี้หมดอะทุกคน มีถนนแคบๆสมัยก่อนกว้างมากมายมหาศาลนะ ก็จะมีประมาณนี้กลับไปดูงานสงกรานต์ดีกว่านะทุกคนนะไป อ๋อวันนี้บ่าย 3 โมงเขาส่งน้ำพระเนาะที่วัดจวนเนี่ยทุกคน ขณะนี้ก็บ่าย 2:05แล้ว นี่สวยงามสวยงามรถแห่รถแห่สวยงามสวยงามประดับประดากันงามมากเลยเหลืองม่วงมาแล้วเหลืองม่วง <laughs> เมืองไทยน่าอยู่ทุกคน ไปตรงไหนก็น่าอยู่อะ ลองมานะลองไปชนบทไปทุกจังหวัดอะ ทุกจังหวัดจะมีในตัวเมืองที่เจริญแล้วก็ ไปชนบทที่มีธรรมชาติสวยงาม อาคารข้างหน้านี่ก็มีเป็นอายุเป็นร้อยปีนะทุกคน น่ารักไหมทุกคน นี่แหละทุกคน เราจำเจ้าวาดไม่ได้แล้วสมัยก่อนเนี่ยเราสนนะ อยู่ที่บ้านริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะ หลังสถานีอนามัยที่มีป้าหมอเป็นผดุงครรภ์นะ ขึ้นไปต้นมะม่วง นะกิ่งมะม่วงนั่งอยู่กำลังจะกระโดด เพื่อนคนอื่นเขากระโดดก่อน <laughs> กิ่งม่วงเลยควีนเอา ลอยลงมา ไหล่หักนี่แหละมาถากเนี่ยจำอาจารย์บุญหรืออาจารย์อะไรจำไม่ได้นะท่าน ถักรักษากระดูกอะทุกคน อาคารอันนี้อาคารเป็นร้อยปีนะทุกคนที่เห็นข้างหน้า ดูบรรยากาศกันเนาะ ขณะนี้เป็นการเล่นเทศกาลสงกรานต์ไทยที่วัดจวนตำบลท่าฉนวนอำเภอมะรมจังหวัดชัยนาทนะ เอาละทุกคน เราให้ดูแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวช่วงสรงน้ำพระ ถ้า ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำจะเปียกกล้อง เดี๋ยวเรามาถ่ายให้ทุกคนดูใหม่นะ ปิดกล้องแค่นี้ก่อนนะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงในโอกาสขึ้นปีใหม่ไทยๆเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีก่อนเนาะ